สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอน้องแมวนะคะ น้องแมวของดิฉัน3ตัวนะคะ ชื่อว่าน้องอลิสนะคะ น้องอลิสก็คือน้องตัวนี้นั่นเองนะคะ น้องอลิสนี้มีหน้าตา แป๋วแหววนะคะ หน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ แล้วก็เขาเนี่ย เป็นพันธุ์ American Shorthair นะคะ ขนของน้อง ก็จะไม่ค่อยจะยาวสักเท่าไหร่นะคะ เราถึงเวลาที่ต้องไปตัดขน น้องก็จะไม่ต้องตัดนะคะ เพียงแค่น้องอาบน้ำ แล้วก็สระผมเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นน้องเอสมี่นี่น้องเอสมี่นะคะ น้องเอสมี่เนี่ยจะเป็นสกอตติชนะคะ แล้วก็น้องก็จะขนเยอะ มากๆค่ะ อยู่สักประมาณเดือน2เดือนนะคะ ขนก็จะเริ่มยาวแล้ว น้องเอสมี่นะคะ เวลา ให้น้องรับประทานอาหารเสร็จนะคะ น้องจะชอบออกไปด้านนอกค่ะ น้องชอบไปวิ่งเล่นค่ะ แต่ว่านะคะ น้องเนี่ย ชอบออกไปวิ่งเล่น ชอบออกไปเปิดโลกกว้างนะคะ เหมือนกับว่าเขาเบื่ออยู่ในห้องแล้วเขาเบื่อมากๆ เขาก็อยากจะมีกิจกรรมไปทำค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็คือน้องเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดตัวนี้เป็นตัวที่แสนซนมากๆเลย เพราะว่าน้องเป็นผู้ชายนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะ เขาน่าจะเมื่อยค่ะ เขาก็เลยมานั่งพิงประตู ดู ข้างนอก ดูคนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็พิงเพื่อให้หายเมื่อย เขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องทั้งวันเนี่ยน่าจะเมื่อย วิ่งเล่นตรงโน้นตรงนี้ก็แล้วนะคะ ยังไม่ทั่วเลย เขาก็เลยมานั่งพิงอยู่ตรงนี้นะคะ เขามานั่งพิงเหมือนกับเด็กๆเลย ดิฉันน่ะ จะมาทำงานนะคะ ก็หันไปเห็นเขาพอดี ทีนี้พอเขานั่งอย่างเงี้ย ดิฉันว่าโอ้โห เหมือนกับเด็กน้อยเลยนะคะ ดิฉันก็เลยถ่ายน้องมาค่ะ ดูสิคะน้องนั่งพิงอยู่สักพักหนึ่ง เขาไม่ใช่นั่งประเดี๋ยวนะคะ เขานั่งนานมากเลย เขาก็คือว่า เหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนอิริยาบถอะค่ะ เวลาเขาขึ้นไปวิ่งเล่นหรือว่าขึ้นไปอยู่บนชั้นที่เราวางไว้ให้เขานะคะ เขาก็อยู่บนลูกกลมๆมั่ง อยู่บนเปลมั่ง อยู่บนบ้านมั่งนะคะ วันนี้ เขาก็มีโอกาสลงมาข้างล่าง ตอนแรกนะคะ ลงมาข้างล่างเนี่ย เขาจะนอนพยายามนอนตัวยาวๆนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ทำไมนะคะ มานั่งพิงที่ประตู พอนั่งแล้วเนี่ยเหมือนกับเด็กเลยค่ะ ดูสิคะน่ารักมากๆเลย เหมือนกับเด็ก แล้วก็ เขานั่งแบบว่ามองโน่นมองนี่นะคะ นั่งดูคนโน้นดูคนนี้ น้องก็จะเป็นลักษณะนี้ละค่ะ น้องเอสเวิร์ดนะคะ ตัวเนี้ยน่ารักน่ารักนะคะ ดิฉันเวลานำอาหารไปให้น้องๆนะคะ น้องๆ3ตัวเนี่ย เวลานำอาหารไปให้เขาเนี่ย จะต้องป้อนให้เขานะคะ เพราะว่า3ตัวเนี่ยค่ะ น้อง เอสเม่เนี่ยจะอายุเยอะที่สุด รองลงมาก็เป็นน้องอลิส แล้วก็น้องเอสเวิร์ดเนี่ยจะเป็นน้องนุชสุดทองนะคะ น้องเอสเวิร์ดก็ยังหนุ่มๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็เป็นวัยรุ่นนะคะ ดูท่านั่งของเขาสิคะ วัยรุ่นไหม วัยรุ่น รุ่นนี้นะคะ วัยรุ่นจะต้องมานั่งเฝ้าค่ะ นั่งเฝ้าสาวนะคะ มีสาวอยู่ตัวหนึ่ง 2ตัวค่ะ แต่สาวตัวแรกนะคะ น้องเอสเวิร์ดก็พยายามที่จะเข้าไปคอย ด้อม คอยมอง คอยจีบ คอย แซะนะคะ แต่ว่าสาวไม่เล่นด้วย สาวไม่เล่นด้วยนะคะ ก็เลยมาแซะพี่ตัวเองนะคะ น้องเอสเม่เนี่ยเป็นพี่ของน้องเอสเวิร์ดนะคะ เวลาน้องเอสเวิร์ดนะคะ ติดสัตว์นะคะ น้องเอสเม่ก็จะหนีนะคะ เพราะว่าน้องเอสเวิร์ดเนี่ยจะคอยไปอยู่ใกล้ๆนะคะ ไปคอยอะไรนะ ไปคอยวิ่งจับคอยที่จะ ไปใกล้ๆพี่เอสเม่นะคะ อย่างที่ว่านะคะ เวลาน้องติดสัตว์นะคะ น้องก็จะมีอารมณ์ น้องก็จะไปหาพี่เอสเม่ พี่เอสเม่จริงๆอ่ะเป็นพี่ของเขานะคะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นพี่ของเขา เขาก็ไปหาตามอารมณ์ของผู้ชายนะคะ แล้วก็พี่เอสเม่ก็จะวิ่งหนีนะคะ วิ่งหนีทั่วห้องเลยนะคะ เวลาน้องเอสเวิร์ดเนี่ยไปวิ่งไล่พี่เอสเม่ พี่เอสเม่ก็หนีทั่วห้องเลยค่ะ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พี่เอสเม่ก็จะหนีหนีหนีนะคะ น้องเอสเวิร์ดก็ตามตามตามอีกตัวหนึ่งถ้าไปเข้าใกล้พี่อลิสนะคะ พี่อลิสไม่ยอมค่ะ พี่อลิสจะตบเลยนะ ถ้าน้องเอสเวิร์ดเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าพี่อลิสเนี่ยเป็น ผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิง แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ อย่ามาหาเรื่องฉันนะ อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ ฉันอยู่ของฉันดีๆ ถ้าเธอมายุ่งกับฉันด้วย ฉันไม่ยอมนะ ฉันจะเอามือตบทันทีหรือว่าข่วนทันทีนะคะ น้องอลิสเนี่ย สังเกตดูเวลาสมมติว่ากินอาหารเสร็จอะไรเสร็จนะคะ เขาจะชอบมานั่งบนตักของดิฉันนะคะ ดิฉันก็ต้องคอย เอาอกเอาใจนะคะ ลูบหัวนวดตัวลูบคางนะคะ แต่พอดิฉันทำไปสักพักหนึ่งดิฉันจะลองดูว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง ดิฉันก็เอามือแกล้งไปแย่ๆเขานะคะ แถวแถวใกล้ๆกับหางนะคะ เขาทันทีเลยค่ะ หันกลับมานะคะ หันกลับมาตะปบนะคะ เขาไม่ชอบให้ใครไปเล่นที่หางของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หางหรือว่าถ้าน้องเอสเวิร์ดเนี่ยเข้ามาใกล้ น้องอลิสก็จะจัดการทันทีนะคะ เอามือตบนะคะ เขาเนี่ย <laughs> สุดๆเลยค่ะ รอบด้านเลยนะคะ ก็คือน้องไม่ยอมใครเลยจริงๆ น้องอลิสนะคะ นี่น้องเอสมี่จะออกข้างนอกแล้วหรือคะ น้องเอสมี่นะคะ แต่ละวันก็ต้องคอยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จก็ต้องคอยมาเคาะประตู หนูจะออกข้างนอก ไปเปิดหูเปิดตา หนูไม่ชอบอยู่ในห้อง ช่วยพาหนูไปข้างนอกหน่อยสิคะ สายตาอ้อนวอนน่าดูเลยนะคะ น้องเอสมี่ของเรานะคะ นี่ตัวนี้ที่บอกว่าพี่เอสเวิร์ด ไม่ใช่พี่สิคะ น้องเอสเวิร์ดชอบวิ่งตามพี่เอสมี่นะคะ เวลาน้องเอสเวิร์ดเป็นสัตว์ก็จะตามพี่เอสมี่ตลอด พี่เอสมี่ก็วิ่งหนีตลอดนะคะ แล้วก็นะคะพี่เอสมี่เนี่ย เป็นตัวที่อายุมากที่สุดที่ดิฉันบอกนะคะ เขาก็ รับประทานอาหารไม่ได้นะคะ เวลานำอาหารไปให้น้องรับประทานนะคะ ก็ต้องคอยป้อนให้เขาค่ะ เพราะว่าฟันของน้องนะคะ เหมือนว่าฟันซี่เล็กๆนะคะ น้องก็ไม่สามารถที่จะงับอาหารได้ ดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าแมว3ตัวนี้ทำไมเขาถึงไม่งับอาหารนะคะ แต่เขาใช้วิธีการเลียนะคะ นำอาหารไปให้ก็แล้วแต่นะคะ แต่เลีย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 นะคะ จนกว่าจะหมด แต่ทีนี้ ดิฉันก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่งับสักทีหนึ่ง ไม่ยอมงับอาหารไม่ยอมกินนะคะ ก็คือได้แต่เลียเลียเลียอย่างเดียวนะคะ ไม่เหมือนกับแมวบ้าน แมวบ้านเวลาเอาอาหารไปให้เขาเนี่ย แมวบ้านก็จะงับแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะคะ แต่แมวพันธุ์เนี่ยไม่ยอมเคี้ยวเลยค่ะ งับ ก็ไม่เป็นนะคะ ใช้วิธีการเลียอย่างเดียวค่ะ นานๆทีนะคะ ดิฉันจะนำน้องแมวมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะคะ ดูความน่ารักของน้องๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะเลี้ยงน้องแมวนะคะ ก็สามารถไปซื้อน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ มาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่นของเรานะคะ ไว้แก้เหงานะคะ ไว้เป็นเพื่อน เวลาเรามีอะไร หรือว่ามีความเครียดนะคะ เราก็สามารถมาเล่นกับน้องแมวนะคะ เวลาเล่นกับน้องแมวแล้วเนี่ย เราหายเครียดนะคะ น้องแมวน่ารักนะคะ เวลาเรียกเขาก็จะเรียกนะคะ เขาก็จะส่งเสียงกลับมานะคะ ดิฉันเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งดิฉันเจอแมวพเนจรนะคะ ก็ไปเรียกเขา เวลาเดินผ่านก็จะเรียกเมียวเมียวเขาก็ หันหลังกลับมาหันหลังกลับมาแล้วก็ส่งเสียงตอบนะคะ เขาก็ส่งเสียงตอบเมียวให้ดิฉันก็ดีใจค่ะ เหมือนกับว่าเราสื่อสารไปเขาก็รับรู้ว่าเราสื่อสารไปก็คือเราเรียกเขาอะค่ะ เรียกเขาเหมือนจะทักทายเหมือนจะพูดคุย ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้รับประทานอาหารแล้วยัง เป็นยังไงคะ เขาก็ ส่งเสียงกลับก็คือทักทายกลับนะคะ อันนี้ก็คือที่ดิฉันประสบพบเจอมานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนนะคะ จะรักน้องแมวเหมือนกับที่ดิฉันรักหรือเปล่า เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบน้องแมวเลยก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะชอบแล้วแต่นะคะ อาจจะไม่ชอบเพราะด้วยแพ้ขนน้องแมวนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าไม่สะดวกที่จะเลี้ยง เพราะว่า น้องแมวเนี่ย ขี้เหม็นนะคะ ฉี่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะคะ อันนี้เราก็เป็น นิสัยที่จะต้องฝึกน้องแมวนะคะ ให้ ขี้หรือว่าฉี่นะคะ เป็นที่เป็นทางนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงนะ เราต้องหาอุปกรณ์หาอะไรให้เขานะคะ นำความน่ารักของน้องแมวมาให้ดูก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ดูความน่ารักของน้องๆนะคะ แต่ละตัวก็น่ารักทีเดียวค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ EP นี้ก็ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ ลากันไปด้วยความน่ารักของน้องเอสเมนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ